สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันพุธที่ 30 ตุลาคม 2567 กับผมนายสิทธิ์อัญชลีวันนี้พ่อแม่พี่น้องจะได้เจอกับลักษณะอากาศผันพืชมังไปเลยกันเลยครับ จากแผนที่ตัวครับพี่พื้นก็จะว่าครับ บริเวณความกดอากาศสูงกำลังอ่อนนะครับปกคลุมอยู่บริเวณภาคเหนือตอนบนแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ แล้วก็ มีหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับกำลังแรงอยู่ที่แก่ บริเวณชายฝั่งของประเทศเวียดนามตอนกลางนะครับแล้วก็เห็นไกลๆนั่นครับเป็นพายุไต้ฝุ่นนะครับกองเรยนะครับ อยู่บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ มาดูเมฆกันบ้างนะครับ บริเวณอันดามันนะครับก็จะมีเมฆค่อนข้างจะเยอะนะครับภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยก็มีเมฆอยู่เช่นกันครับแต่ก็จะ สีขาวๆอ่อนๆนะครับแล้วบริเวณไหนเป็นฝนมั่งก็ต้องดูเรดาร์ตรวจฝนครับ นี่คือเรดาร์ตรวจฝนของชุมพรครับตรวจเจอกลุ่มฝนเล็กน้อยถึงปานกลางครับกระจายบริเวณอันดามันแล้วก็อ่าวไทยนะครับมีเล็กน้อยนะครับสี เขียวๆอากาศเหลืองๆนะครับ มาดูของสถิงปลาก็เช่นกันนะครับมีฝนอยู่บริเวณอันดามันนะครับเหลืองๆเขียวๆนี่คือฝนที่กำลังตกอยู่เช่นกันนะครับ ดูอุณหภูมิสูงสุดกันบ้างครับเรียกว่าครับวัดได้ 34.5 องศาเซลเซียสครับที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาครับแล้วก็อุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันนี้ครับวัดได้ 31.1 องศาเซลเซียสครับที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาเช่นกันครับ มาเล่รายงานปริมาณน้ำฝนสถานี24ชั่วโมงกันบ้างครับที่7วันเช้าดีกว่าจนถึงที่7วันเช้าวันนี้ครับตกเยอะสุดนะครับ 52.6 มิลลิเมตรครับที่ตำบลบางจากอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ดูพยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกกันบ้างนะครับมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองในหลายพื้นที่เลยนะครับแล้วก็มีฝนตกหนักเป็นบางแห่งนะครับอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 32-34 องศาเซลเซียสครับ แล้วก็ลมแรกคือลมบริเวณอ่าวไทยกันบ้างนะครับเป็นลมตะวันตกเฉียงเหนือนะครับความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับทะเลห่างฝั่งนะครับ จะมีคลื่นอยู่ 1-2 เมตรนะครับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ มาดูการไม้สภาอากาศในช่วง7วันกันหน้ากันบ้างนะครับวันนี้ครับ30 ตุลาไปจนถึงวันที่ 5 พฤศจิกายน 2567ครับภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนเนี่ยในช่วงวันนี้จนไปถึงวันที่ 5 นะครับก็จะมีฝนอยู่ร้อยละ 40-60 ของพื้นที่นะครับ แต่พอมาแลภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะครับวันนี้ก็จะให้อยู่ที่ร้อยละ 60 ของพื้นที่ครับแต่พอต่อเช้านะครับ3 ตุลาไปจนถึงวันที่ 2 พฤศจิกายนเนี่ยก็จะมีฝนลดลงเหลือร้อยละ 40 ของพื้นที่แต่ว่านะครับพอวันที่ 3 ถึงวันที่ 5 เนี่ยฝนก็จะเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับให้ถึงร้อยละ 70 ของพื้นที่เลยนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามในช่อง YouTube ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทีมงานและข่าวสารมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังกันพบกันใหม่แต่เช้าสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน